คือดีมากคือ ข้าวจากที่โทรมเขาไม่ได้ข้าวนาฉะเชิงเทราเราต้องเรื่องดินดินเป็นกรดน้ำเป็นสนิม
อืม
ของเราช่วยได้เลยค่ะ
อืม
ปรับสภาพดินปรับสภาพน้ำฉีดแค่ครั้งเดียวถ้าเราเจอข้าวที่มีปัญหาต้นโทรม
อืม
นะคะ Super Micromix เอาไม่อยู่ ถ้าจะให้จึ๊กครั้งเดียวแล้วเขาประทับใจเลยต้องฉีดไฮเปอร์
อืม ไฮเปอร์ อืม อืม
ให้เราดู
ต้องฟื้นเลยอะ
มันเห็นเลยฟื้นทันที
ฟื้นเลยค่ะฟื้นฟื้นรอบเดียวเลย
อืม
ฟื้นรอบเดียวเลย
ผสมกับซุปเปอร์
ผสมกับ Super Micromix
เนี่ยพี่ตุ้ยดูแบบนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
แบบนี้มันเป็นโรครามันเป็นโรค
ไม่เกี่ยวกับสารอาหารเราใช่ไหม
เชื้อรา ไม่เกี่ยวกับสารอาหารเรา
อ๋อเป็นเชื้อรามันแก้ได้ไหม
เขาให้เขาฉีดเชื้อราตัวไหนที่เขาใช้ให้เขาฉีดเข้าไปกับพร้อมกับเราเลยพอฉีดของเราไปปุ๊บเนี่ยต้นข้าวสังเกตต้นข้าวถ้ามีอากาศลงพื้นที่ถ้าใช้ปุ๋ยเคมีต้นข้าวมันจะกอง อ้อยเหมือนกันมันจะกองข้างพอกองข้างปุ๊บมันเสียยังไงแสงมันส่องถึงพื้นดินไม่ได้โรคเชื้อราจะตามมาแต่ของเราใบจะตั้งตั้งตรงแล้วต้นจะแข็งแรงแสงมันส่องไม่ได้โรคจะไม่เกิด
อืม อืมอ๋อ อืม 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 อืม
นี่ก็คือแล้วมันไปเพิ่มเซลล์ให้แบบว่าต้นแข็งแรงแล้วโรคแมลงมันมันเหมือนกับว่าต้นมันแข็งแล้วฟันมันมันกัดไม่ค่อยเข้านี่คือการการป้องกันของเขาอันนี้ก็ก็ศึกษา
อืม แล้วแล้วทุเรียนล่ะคะพี่ตอนมันเป็นดอกต้องฉีดไหม
ทุเรียนทุเรียนมีการใช้อย่างนี้ค่ะ
อืม
พืชทุกชนิดห้ามฉีดตอนระยะดอกบาน
อืม
พืชทุกชนิดไม้ผลนะคะยกมียกเว้นนะคะถ้าเป็นพวกไม้ผลห้ามฉีดระยะดอกบาน พวกระยะดอกบานฮอร์โมนทุกชนิดทางใบทุกชนิดเขาจะงดฉีดเลยเพราะมันเป็นช่วงผสมผสมเกสร
ผสมเกสร
ค่ะแต่ถ้าเป็นพวกแตงกวาพวกถั่วพริกมันจะออกดอกตลอดเวลาใช่ไหมคะ
อืม มันออกทุกวันอืม
ฉีดได้
ฉีดได้
มันจะทำให้ดกนะคะมันจะทำให้ดกถ้าเป็นพวกทุเรียนเนี่ยมันมีระยะการใช้ทุเรียนเล็กกับทุเรียนที่ติดดอกกับผลโตแล้วถ้าทุเรียนเล็กใช้สองช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดเลยค่ะ
อืม
ฉีดพ่นทุกเจ็ดวันแล้วแต่ ถึงสิบห้าวันบางคนเขาก็เดือนละครั้งถ้าต้นเล็กนะคะมันจะสร้างราก แล้วยอดจะยอดอ่อนจะแตกดีมากเลยถ้าตรงไหนถ้าตรงไหนที่ต้นโทรมมากไฮเปอร์ของเราเลยค่ะผสมเข้าไปอัตราส่วนเดียวกันทุกพืชเลยตัวไฮ
อืม อืม
แล้วแล้วทุเรียนช่วงที่ออกดอกแล้ว
เปอร์ตัวนี้
เอ่อมันแตกยอดด้วยอ่ะ จะมีปัญหาไหม
ของเราจะไม่แตก
เนี่ยเขาเขาฉีดแล้วเขา
ของเราไม่มีไนโตรเจนมันอยู่ที่ปุ๋ยทางดินของแล้วอ่าทุเรียนมีระยะการใช้อย่างนี้นะคะทุเรียนเล็กฉีดไปเลยสองช้อนสิบห้าวันฉีดครั้งหรือเดือนหนึ่งฉีดครั้งไปจนถึง คือถ้าเราฉีดตั้งแต่เล็กมันจะสะสมอาหารไปเรื่อยๆถ้าต้นสมบูรณ์ดีพอถึงเวลาออกดอกว่าทำไมของเราไปแก้ปัญหาเรื่องพืชไม่ออกดอกปลูกมาหลายปีทำไมไม่ออกดอกเพราะเขาสะสมอาหารไม่มากพอ
อืม
แต่ถ้าดูแลดูแลของเรายะแรกๆไปเรื่อยๆเขาสะสมอาหารมากพอทุเรียนสี่ปีออกดอกได้
อืม
พอถึงเวลาออกดอกเนี่ย ช่วงที่มันเป็นกำไรเล็กเราฉีดได้เขาก็ตกตัดแต่งอะไรของเขาธรรมดาแต่พอดอกบานปุ๊บ ไม่ฉีดก่อนที่ก่อนที่ดอกจะบานทีนี้ Hyper Plus One Plus Two ไปใช้ตอนไหน หลังที่ดอกร่วงแล้วมันจะเป็นระยะการติดหางแย้เป็นลูกเล็กๆตอนนี้เราต้องการเอาไฮเปอร์เข้าไปขยายผล
อืม
ให้ฉีดทุกเดือน
อืม
แต่ก่อนเก็บอย่าฉีด Hyper Plus One เพราะมันไปลูกมันใหญ่ทุเรียนจะไม่ได้ราคา
อืม อืมเดี๋ยวมันแตกใช่ไหม
เดี๋ยวจะสาย
ค่ะ ใช่ทีนี้ระยะสร้างเม็ดไฮเปอร์ ระยะสร้างเม็ด Hyper Plus One Plus Two ไม่แนะนำให้ปลูกไอ้ไม่แนะนำให้ฉีดเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นลำไย
อืมเม็ดใหญ่ๆอะครับ
เม็ดมันจะใหญ่แล้วเนื้อมันจะน้อยถ้าระยะสร้างเม็ดนะ
อืม อ๋อเม็ดมันใช่ไหม
สอบถามเขาบอกว่าระยะเดี๋ยวเกษตรกรตรง
อ๋อ
ก็จะ
นี้เราเรียนรู้จากเกษตรกรแต่ให้ให้เราฉีดช่วงที่ก่อนออกดอก
อ๋อ
เพื่อที่จะทำให้ดอกสมบูรณ์ดอกไม่ร่วงขั้วเหนียวนะคะ
หลังจาก
แล้วหลังจากดอกบานเสร็จเริ่ม Hyper Plus One เพื่อขยายผล พืชทุกชนิดจะเป็นอย่างนี้ แตงกวาฉีดได้เพื่อพอติดผลเล็กๆแล้วเนี่ยขยายผลให้ใหญ่มีน้ำหนักและเนื้อเยอะ
อืม
เนี่ยเกษตรกรของเราทีมของทุกที่บ่อทอง
อืม
น้ำหนักดีมาก
อืม
แล้วผลสวยทรงสวย
อืม
อืม
สีสดในเรารสชาติหวานกรอบคือคือคือดีมากเลย ในตรงนี้ถือว่า Super Micromix กับไฮเปอร์สู้คู่แข่งในตลาดได้สบายเลย
อืม
อืม
ล้ำหน้ากว่าทุกยี่ห้อ
จริงใช่จริง
ตรงนี้คือการันตีได้เลยตุ้นบอกว่าอยากทำปุ๋ย
ๆอืม
เนี่ยที่บอกว่าสินค้าดีแต่มันจะมีวิธีการตลาดยังไงซึ่งตอนนี้กำลังจะมาศึกษาออนไลน์
เดี๋ยวตอนนี้กำลังรวบรวม
ทำออนไลน์ก่อน
อ่า
ทำออนไลน์ทีนี้มีลูกค้าลองเหมือนเกษตรกรเขามีปัญหาแล้วปิดการขายได้หนึ่งซอง
อืม
เอาไปลองใช้ก่อนพี่หนึ่งซองพอหนึ่งซองปุ๊บต้องติดตามผล ใช้แล้วเป็นยังไงพี่เฮ้ยสามวันเขียวแล้ว
อืม
อ่ะเขียวแล้วเราก็บอกพี่นี่ขยายในพื้นที่เลย
อืม
นี่แหละค่ะทุกพื้นที่ก็เลยขยายจากหนึ่งซองเป็นหนึ่งพวงหนึ่งจากการทำดาวเรือง
อ
อ๋อดาวเรือง
ที่ท่านประธาน
ืม
ใช่
จำได้ไหมที่ว่าดาวเรืองดอกใหญ่ที่มาวันเปิด
เอาดาวเรืองมาใช่ไหม
เออ
บริษัทนั่นแหละคือดาวเรืองของตุ้ม
เออ
อ๋
เอง
อืม
อ
เพราะว่าตุ้มไม่เคยทำเกษตร แล้วไม่รู้เรื่องเรื่องเกษตรเลยมาทำดาวเรืองปัญหาคือดาวเรืองเราปลูกดาวเรืองเป็นดอกแหละแต่ดอกเล็กดก
อืม
อืม
แต่ไม่ใหญ่แต่พอดอกใหญ่ปุ๊บมันจะได้ราคาตุ้มก็เลยสอบหาปุ๋ยทุกชนิดมาใช้ยี่ห้อทุกยี่ห้อแล้วเขาแนะนำอะไรมาเนี่ยไม่ตอบโจทย์
อืม อืม
อืม
พอดีมาเจอก็เลยเอาอีกอันนึงก็เลยมาเจอเพจของแม่ครู
อืม
อืม
ก็เลยเอาแม่ครูบอกว่าถ้าจะดอกใหญ่ต้อง Hyper Plus One ก็ไปฉีดแล้วแบ่งแปลงฉีดทดลองปรากฏว่าดาวเรืองดอกใหญ่มาก
อืม
แล้วขายได้ได้ราคาก็เลย
อืม
อืม
มองเห็นโอกาสตรงนี้ไงว่าเมืองไทยเป็นเกษตรเฮ้ยแล้วสินค้าดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
ครับ ใช่ใช่
ใช่ใช่
ศึกษาเรื่องปุ๋ยก็เลย ทีนี้ตอนนั้นแม่ครูทำใหม่ๆรีวิวยังไม่เยอะแต่ตุ้มก็ลุยแล้วก็ไปถามเกษตรกร
อ่ะ อ่ะ ตอนนี้รีวิวเยอะใช่ไหมตอนนี้
เยอะมากเยอะ